You would not believe your eyes if ten million fireflies lit up the world as I fell asleep.
One, two, three, four.
Two, three, four.
Oh, oh.
สวัสดีกันด้วยนะคะ ก็วันนี้เราก็อยู่กันในรายการ RoseZy Channel นั่นเองนะคะวันนี้เราก็อยู่ในช่วงสัมภาษณ์นักแคสเกมคนดังใน YouTube นั่นเอง ฮ่าฮ่าก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญที่ต้องมาร่วมสัมภาษณ์กับคนคนหนึ่งที่เราเชิญเขาเข้ามานะ ขออีกสองท่านนะที่ผมเชิญเข้ามาคุณยูมิ
อ่ะเยอะ
สองเอ่อรายการอะไร
ๆอ่า Lucky Stars shine ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเคซี่ป๊อปแล้วฮะ
ครับแล้วคุณอายฮะ
อ่าค่ะ K_ Sariha ค่ะ
เคสวัสดีฮะ เมียเรากด
โอเคค่ะ <laughs> โอเคค่ะเราจะมาเข้าเรื่องเลยละกัน
เดี๋ยว
เราจะเริ่มสัมภาษณ์คุณพี่กันนะฮะ ก็ขอเสียงหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมGunNerisM
เฮ้
วิว
ปรบมือสิคะรออะไร
ตบมือ ยิ่งใหญ่
พอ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 
<laughs>
<laughs> อ่า <laughs> ไม่รู้จัก
ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
จริงจริง
เหมือนกัน
ค่ะ ก็เดี๋ยวค่อยให้ดูแล้วกันนะฮะ โอเคค่ะคำถามแรกนะคะ คือเป็นคำถามทุกครั้งจะยาวแล้วก็นาน อย่าคิดไกลนะคะ
ก็มา cast เกมเพราะอะไรฮะ
นะ
ชิงคำถามก่อนเลย
มาใช้เกมเพราะ
เดี๋ยว
อ่ะ
พี่พี่มา cast เกมเนี่ยเพราะอะไรเหรอฮะ
อ๋อ ก็ตอนแรกนะครับ ตอนแรกผมก็เป็นเป็นเหมือนเป็นติ่งนะครับ
มนุษย์ธรรมดา
เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวติ่งติ่งอะไร
เป็นเป็นติ่งพี่เอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เป็นแบบ เป็นคนดูนะครับ ก็ชอบชอบหลายคนนะครับ แล้วก็เลยมาคิดดู เอ๊ะ เฮ้ย อยากลองทำบ้างอ่ะ คือแบบเหมือนเขาเก่งตรงที่แบบว่า เฮ้ย เล่นเกมแล้วแบบสร้าง ความสุขสนุกให้กับเราได้อะไรให้คนดูได้แบบว่า เฮ้ย อยากลอง entertain บ้างก็เลยเออลองลองดูอะครับ
ความคิดเหมือนผมเลย
ค่ะแล้วพี่เปิด channel มากี่ปีแล้วคะ
ยังไม่ถึงปีครับ ครบปีวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนครับผม
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวเราเป็น fan art ไปฉลอง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเดี๋ยว
ครับ <laughs> ขอบคุณไว้ก่อน
เฮ้เฮ
ใค้รคือไอดอลของพี่คะ
ใครคือไอดอ
อ่ะไอดอล
ไอดอลดอนดอน
ล ถ้าไอดอลพูดพูดจริงๆอ่าพูดตรงๆตอนแรกก็คือคุณเอกนะฮะแต่ตอนตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับ
ไม่ใช่ดาว
แล้วก็ถ้าไอดอลแบบว่า สมัยใหม่เพิ่งแบบเพิ่งไปชอบเขามาก็คือพิวดีพายครับ
พิวตี้พายเนาะ
ใช่คือชอบหน้าตาเขาแบบ เออควร
อันนี้พี่ชอบหน้าตาเขาใช่ไหมคะ
ไม่ไม่คือแบบเขาแบบแสดงอารมณ์ออก ออกในกล้องนะครับเวลาเขาเล่นเกมอะไรเงี้ยมันแบบมันฮาครับ
อ๋อแล้วพี่ชอบไปเล่นเกมแนวแบบไหนมากกว่าคะ แนวบู๊หรือว่าแนวผีอะไรอย่างเงี้ย
ชอบ ถ้าแบบ จริงๆแล้วก็ชอบเล่นพวกผีๆนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่เด็กไม่กล้าไม่กล้าดู <laughs> ผมก็เลยจะเล่นแบบช่วงถ้าเป็นช่วงนี้จะเล่นแบบพวกแนวเอาชีวิตรอดอะเยอะพวก survival ครับ
อ๋อค่ะ
เปิ้ล
ว้าว
ใช่พลาบูครับ
แล้วพี่รู้สึกยังไงกับคนซับให้อะคะ
รู้สึกยังไงกับคนซับให้ก็รู้สึกขอบคุณนะครับ
เดี๋ยว อืม
ก็ก็ดีใจดีใจที่ ได้มารู้จักกันนะครับแล้วก็เออมาติดตามผลงานเราก็ก็ทำเต็มที่ทุกอันนะครับนะอันไหนสนุกไม่สนุกไม่เป็นไรแต่ก็ดีใจที่ทุกคนมา มามาเจอกันมามาดู
อันนี้ขอนอกเรื่องแป๊บพี่เป็นเกย์หรือเปล่า
ที่เป็นเกย์ ทำไม
อุ้ยเรามาเผากับพี่เขาเหรอเนี่ย
เกย์ด้วยครับ อะไรนะ
เราเผาพี่เหรอเนี่ยตอนนี้
อะไรวะ
ผมไม่รู้ผมไม่ปานี้ใคร
อะไร เอ้ยถ้าเป็นเกย์ก็คงไปไล่จีบผู้ชายแล้วครับ
ยืนม่วง
What the โอเคค่ะ
ผมนี่แปลงเพศเป็นผู้หญิงแบบ
สำเอ่อชื่อรายการเนี่ยเป็นมายังไงช่วยอธิบายได้ไหมคะ
ที่รายการเป็นมายังไงคือผมชอบอ่ามันเป็นคำ เหมือน alcoholism อะไรเงี้ยครับมัน
แอลกอฮอล์เดี๋ยวที่ล้างแผลป่ะคะ
เหมือนกับ เหมือนกับติดเหล้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เก้า
คำว่า lism อย่างเงี้ยคำว่า
อันนั้นหนักไปไหม
lism เนี่ยมันแปลว่าติดงอมแงมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผมก็เลยมาใส่กับชื่อผมที่ชื่อว่ากันมันก็เลยเป็น
อืม
GunNerisM ก็เหมือนติดกันงอมแงมอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อติดปืน
เอออะไรอะไรประมาณนั้นแหละครับนะชอบยิงอะไรเงี้ยครับ
โอเคค่ะแล้วคลิปแรกของพี่คือคลิปอะไรล่ะคะ
อ๋อเป็น Dead Island ครับผม
มาจากเครื่องบินนะฮะ
เรื่องรถเครื่องบินนะ ผมเออกำลังออกแล้วมันจับขาผมแล้วเนี่ย
ออกมา เดี๋ยวผม
ตัวแรกอะ
พอคุณออกมาจากเครื่องบินเนี่ยโอ้โหคุณจะได้เห็นว่าซอมบี้แม่งโคตรเยอะครับ
ตัวที่สอง
Dead Island Riptide นะครับเล่นเล่นกับเพื่อนมหาลัย
อ๋อค่ะ
ใช่
แล้วคลิปที่คลิปไหนที่วิวเยอะที่สุดล่ะคะ
คลิปไหนวิวเยอะที่สุดก็หนีไม่พ้น Minecraft ครับผม
ไหนคะ
ว่าแล้ว
เลือดแปดสิบนั่นเองอะลองทำดูเรื่อยๆนะครับนะ เราชอบนะผู้หญิงเยอะๆนะครับ บึ้มเอ้า นี่ boyfriend อย่ามาเข้ามาใกล้โอ้ทีนี้เราเดินเข้าหาเลยนะ
เขียว
ไว้คะพี่อันดับหนึ่งได้ก็ว่าได้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วนอกเอ่อเป้าหมายนอกจากการ cast เกมอะคืออะไรคะไม่ใช่การ cast เกมอะแต่คืออย่างอื่น
ก็ที่จริงตอนนี้ผมก็เพิ่งออกจากงานมาตอนประมาณปีใหม่เนี่ยครับก็คิดว่าจะหางานใหม่งานที่มั่นคงนะครับแล้วก็ cast เกมเป็น ธุรกิจเสริมไป
อ๋อ
ธุรกิจเสริม
ใช่
แล้วเคยผิดหวังกับการ cast เกมไหมคะ
ก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับแบบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะบางทีมันก็เสียดแทงนะทำหน้าเราหงายได้
เสียบแทงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียวแทง
ใช่ เสียดเสียด
อ๋อนึกว่าเสียแทง
<laughs> ใจเย็นเฮ้ยทำไม <laughs> ทำไมเสียวเสียวกันทุกคนเลยครับเนี่ยคนสัมภาษณ์
อ่า ขอโทษค่ะ
ครับก็ก็เสียดเสียดแทงก็มีเยอะครับแบบ
อ๋อ
เออตอกมาแล้วก็หน้าชาบ้างแต่ก็ทำไม่สนใจไปครับ
อ๋อค่ะแล้วคำถามนี้คือจากแฟนรายการพี่เลยแล้วกัน
อ๋อ
คือพี่เคสหรือสายไหมคะ
นะ
สายเคะแน่นอนฮะเสียอย่างนี้
คือ บอกตรงๆว่าเค้กกับเมะเนี่ยผมยังไม่รู้เลยครับว่าเค้กกับเมะคือไอ้ไร
คือ เมะเมะเนี่ยคือเป็นฝ่ายเป็นฝ่ายเป็นฝ่ายรุกหรือหมายถึงเป็นผู้ชายแท้ส่วนเคะเนี่ยก็เป็นเหมือนกับผู้หญิงอะฮะเป็นฝ่ายรับ
อ่าฟัง ฝ่ายลับ ค่ะ
โอ้อย่างงี้มีมีอย่างงี้ด้วยเหรอ
หนูว่าพี่เคนั่นแหละนะ
เคะแน่นอนเคะแน่นอน
แล้วและเอาเอาเอาเป็นว่าแล้วแต่คนดูจะคิดเลยแล้วกันนะครับนะ
อ๋อ
เตะ
ยังไงก็ได้ครับ
แล้วพี่รู้สึกยังไงกับคนที่จับพี่คุดเป็นคู่จิ้นนู่นจิ้นนี่นี่อะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ส่วนใหญ่ถ้าผมโดนก็จะมีจิ้นกับขวัญนะครับนอกนั้นก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีก็ก็โอเคครับก็เขาไม่ได้คิดร้ายกับเราผมก็ happy ครับ
อ๋อแล้วขอถามแบบตรงๆเลยนะคะพี่แนวแบบหื่นหรือเหมือนพี่ขวัญพี่ขวัญหรือเปล่า
โอ้ คนเรามันมีความหื่น
<laughs>
ความหื่นเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับอยู่ที่เราจะแสดงหรือไม่แสดงจริงป่ะล่ะทุกคน
อ๋อ โอเคค่ะแล้วตั้งแต่ที่พี่ cast เกมมาครั้งแรกเนี่ยพี่เล่นเกมแท้หรือเกมเถื่อนคะ
ก็ถ้าสมัยก่อนยังไม่ได้ cast นะครับจะเล่นเกมเถื่อนนะครับ
เถื่อน
เถื่อนมาตลอดแต่ว่าหลังๆมานี่จะซื้อตลอดไม่ไม่ค่อยกล้าเล่นเกมเถื่อนละ
อ๋อค่ะ
เออเหมือนกับแบบว่าเราก็เหมือนแบบ หากินกับเกมก็ต้องเออเหมือนสนับสนุนเขาอ่ะอืม
แล้วรู้สึกยังไงกับคนที่วาดมาสคอตให้พี่อะคะ
ก็รู้สึกดีครับเพราะว่าผมเป็นคนที่วาดรูปไม่เป็นเลยพอ พอได้มา fan art หรืออะไรเงี้ยมันก็รู้สึกแบบ เฮ้ยเหมือนแบบ เขาตั้งใจจะวาดให้เราคือเหมือนเราได้ไปอยู่ในเศษเสี้ยวของความคิดเขาอะไรประมาณเนี้ยเออมันมันมันรู้สึกแบบว่าเออเขานึกถึงเราอะไรเงี้ยก็ก็ดีใจมากครับ
ค่ะแล้ว <coughs> ชีวิตประจำวันของพี่อะของที่พี่สะสมที่สุดในชีวิตประจำวันคืออะไรคะ
อะไรนะอะไรที่สัตว์นะ
เก่งไง
<coughs> กางเกงในวันเดี๋ยวไม่ใช่
กางเกง โอ้เขาถามผมว่าผมหื่นหรือเปล่า
เดี๋ยวคุณ
<laughs> ไม่ธรรมดานะจะถามคนเนี้ย
<laughs> ของที่พี่สะสมที่สุดอะคะ
ที่ที่สะสมเหรอ
อืม
ของที่สะสม เหมือนผมก็ไม่ค่อยได้สะสมเลยล่ะครับ <laughs> เป็นเป็นคนไม่ได้ไม่ได้สะสมอะไรเท่าไหร่ก็มีชีวิตอยู่ไปวันๆนะครับ
อ๋อ นึกว่าสะสมกางเกงใน
สะสมไปทำอะไรครับโอ้
พี่ค่ะ <coughs> แล้วส่วนมากเนี่ยพี่ cast เกมกับใครมากที่สุดอะคะ
cast เกมกับใครมากที่สุดถ้าเป็นสมัยก่อนแต่ก็ก็คงจะเป็นขวัญแหละครับเพราะว่า เหมือนกับแบบเท่าที่สนิทสนิทกันมาก็จะมีขวัญแล้วก็มีอีกสองสามคนอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไอ้สองสามคนมันก็จะแบบว่ามามาไปไปอ่ะแต่กับขวัญอย่างเงี้ยก็จะแบบเออคุยกันตลอด
อ๋อ
นะครับอืม
แล้วสัตว์ที่สัตว์เลี้ยงที่พี่ชอบเนี่ยพี่ชอบสัตว์อะไรคะ
สัตว์เลี้ยงที่ชอบอ่ะผมผมว่าผมชอบหมานะครับแต่บ้านผมไม่มีหมามีแต่แมว <laughs> ก็แปลกดีครับ
โอเคค่ะแล้ว <coughs> สัตว์ที่ไม่ชอบเลี้ยงที่สุดในชีวิตประจำวันคืออะไร
ถ้ามีเฟซผมนี่จะรู้เลยครับผมถ่ายรูปมันลงไปเมื่อวานนะตุ๊กแกครับเกลียดมากเกลียดแบบ โอ้ยอยากจะมาอยู่ใกล้ครับผมไม่ชอบ
สาธุเพียงขอให้คืนนี้ให้ให้พี่เจอตุ๊กแกได้เถอะเพียง
เออเมื่อวานเจอมาแล้วฮะวันนี้ก็ไม่แน่ครับ
โอเคค่ะแล้วพี่รู้สึกยังไงกับพี่ขวัญที่ได้มาร่วมงานกับพี่ขวัญด้วยคะ
ก็รู้สึกดีนะครับถ้าพูดพูดพูดกันตรงๆผมก็รู้จักขวัญมาค่อนข้างนานนะผมเริ่ม cast เกมได้ประมาณ สองเดือนก็รู้จักเอ่อรู้จักขวัญก็เขาก็ชวนเราเล่นพอเล่นด้วยกันปุ๊บ ก็พูดตรงๆว่าบางทีคนดูเราก็ได้มาจากขวัญก็ก็พอสมควรอันนี้คือพูดตรงๆนะฮะแบบเออใครจะว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า ก็ก็ถือว่าขวัญก็ช่วยไว้เหมือนกันช่วยช่วยไว้ส่วนหนึ่งเลยครับ
อ๋อค่ะแล้วพี่เคยไปงานพวกแบบ ที จี เอ็น แล้วเคยมีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปด้วยป่ะคะ
ก็มีมีครับตอนตอนที่ไปช่วงปีที่แล้วเนาะมันก็ประมาณตอนนั้นห้าพัน sub มั้งมันก็มันก็มีเราก็ตกใจเหมือนกันโอ้โหพูดมันจะตัวเลขแค่นี้ทำไมเออมีคนมาขอถ่ายรูปมีคนมาขอลายเซ็นก็มีครับมี
ค่ะแล้วพี่รู้สึกยังไงกับคนที่มาแคเป็น caster ใหม่ๆแบบเพิ่งเริ่ม caster อะค่ะ
ก็ ก็อยากจะบอกว่า มันก็โอเคนะทำอย่างเงี้ยคือตอนพี่ทำตอนแรกพี่ก็ คือตอนแรกว่าจะทำขำๆแต่ตอนนี้มันก็เริ่มเป็นเหมือนแบบกิจวัตรที่จะต้องทำทุกวันจะต้องมีคลิปจะต้องอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ก็อยากให้สู้ๆนะเพราะมันหนทางที่จะแบบ มาอย่างเงี้ยมันมันมันก็มันก็มีลำบากด้วยทั้งจะเจอคอมเมนต์ทั้งจะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีทั้งให้กำลังใจและและเสียใจก็ก็ขอให้อดทนอ่ะอืม
อืมค่ะแล้วคุณไอกับคุณเลเขาไม่คิดจะคิดคำถามให้ผมมากเลย
เงียบไว้
เงียบ เงียบเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวคุณโอเคค่ะคำถามสุดท้ายแล้ว
โอเค
พี่จะฝากยังไงกับเอ่อนัก caster ใหม่ๆแล้วก็ไม่อยากให้เขาไปลอกเลียนแบบกับคนอื่นอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็ทุกอย่างอะครับ คือทุกคนก็มีไอดอลอยู่ในในในใจอยู่แล้วนะครับ ก็ เราสามารถเอาไอดอลของเราเนี่ยมาปรับใช้ได้ แต่ขอให้เป็นตัวเองหน่อย หมายถึงว่า คือทำทำให้มันเป็นตัวเองไม่ใช่เอาก๊อปทุกอย่างของเขามาอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าเอาของเขามาปรับใช้แล้วทำให้เป็นตัวเองดีกว่า นี่แหละ
ค่ะ
ยอด
ง่าโอเคค่ะก็ ก็พี่จะฝากผลงานอะไรกับทางของพี่ไหมที่จะพี่จะ cast เกมอะไรต่ออะไรเงี้ยพี่พี่จะฝาก
อ๋อ ก็เกมมันก็จะมีมาเรื่อยๆแหละครับนะ ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะ cast อะไรต่อ แต่ว่าก็ขอฝาก channel ไว้แล้วกันนะครับ GunNerisM นะครับก็ฝากน้องสองคนนี้ด้วยนะครับ ไปรู้จักกันหน่อยนะ
โอเค
ครับครับ
โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทะเอ่อขอบคุณพี่กันด้วยนะคะ ที่ให้ทาง RoseZy Channel สัมภาษณ์แล้วก็อีกสองท่านด้วยนะคะ ก็ไว้เรามาเจอกันพบกันสัมภาษณ์ครั้งใหม่ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
เงียบ
You would not believe your eyes if ten million fireflies lit up the world as I fell asleep.